หันมาพัฒนาควาย ในบ้าน ต่อยอดขึ้นมาครับ ในส่วนของ คนที่รู้จักเขาก็จะรู้จักผมในนามต้นบ้านนา เป็นชื่อฟาร์มเทพมงคลควายไทยพัฒนาครับ หนึ่งให้เขามาเดี๋ยวพี่ไปดันให้ พี่สันคนนี้ชื่อรังสรรค์จะเป็นในส่วนของมหาดเล็กรับใช้ แต่งตั้ง ใหม่นั่นหมายถึงว่าถ่ายพยาธิทำวัคซีนอะไรต่างๆให้จบทีเดียว พอเวลาเขาตั้งท้องแล้วเราจะฉีดยาอะไร ใหญ่ ลงในรุ่นเดียวกับ สยาม5
3ครับ1 2 3ครับ โอเคครับ
อันนี้ จะเพิ่มโชคนะ
แรงไม่มีมันเป็น
นางฟ้ากาสอนนะครูเบลอยู่ตรงโน้นนะครับ
ไม่ถ้าเกิดผมต้องอย่างนี้
จะเพิ่มโชค พ่อพันธุ์นครนายกนะครับ <laughs> ของเพชรถากูลฟาร์มควายไทย
ค่ะ
อันนี้ครูเบล
ฝากคือ
เอาชื่อ
ฝากท้องเดี๋ยวรอขึ้นล้อกำลังจะขึ้นเล้าข้างหลังค่ะ
ฮะ ครูเบล
ค่ะ
ชื่ออะไรเจ้ารูปหล่อนี่
ชื่อเพิ่มโชคค่ะ
เพิ่มโชคประจำอยู่ที่เพชรถากูลฟาร์ม
ยิ้มหวานก็เร็วยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน ของนครนายก อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เนี่ย ก็บริการเห็นครูเบลบอกว่าบริการผสมให้ฟรี
ค่ะตอนนี้ก็ถ้าเป็นเกษตรกรก็ตรวจแท้งมาแล้วก็ผสมให้
ผสมให้ครับ ความสูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
ประมาณ170ได้แล้วมั้งคะ
170นะครับเนี่ย
เพราะว่าหนู สูง168
170
ถ้าวัดจากกระโหนกวันนี้นะ
สวัสดีครับ ผมสุเทพมั่นคงนะครับ ปัจจุบันก็เป็นเกษตรกรรายใหม่ที่ ชอบในส่วนของควายงามควายไทย ก็เลยได้หันกลับมาพัฒนาควายไทยของจังหวัดนครนายกเรา ซึ่งโดยมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาให้เป็นควายใหญ่ ควายที่มีการพัฒนาขึ้นให้รูปร่างใหญ่โตแล้วก็สวยงาม โดยที่ ยังอยากจะอิงในเรื่องของอัตลักษณ์ควายไทย อัตลักษณ์ควายไทยดูจากไหนก็ดูจากส่วนของ ตาแต้มครับ แล้วก็แก้มจ้ำ แก้มจ้ำแล้วก็ จะมีอยู่ด้านข้างและด้านล่าง แล้วก็คออ่อง คออ่องซึ่งจะเป็นขีดขาวๆ เขาจะเรียกในเรื่องของอัตลักษณ์ควายไทย และด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของลักษณะเหมือนกับถุงเท้าขาวประมาณนั้นครับ ซึ่งอยากจะพัฒนาต่อยอดให้เป็นควายที่มี การพัฒนาให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็แบ่งปันเกษตรกรที่สนใจ แล้วก็ผลักดันให้มีการ หันมาพัฒนากันในจังหวัดนครนายกครับ